กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดอยู่ครัวกินให้สร้างกินนะพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าเมนูอีหยังแม่น้องอาเนยสิทำสิเฮ็ดเนาะ ว่าสิแซ่บหรือบ่สิถืกปากสร้างบ่ <laughs> หรือจั่งใด ก็มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อแม่น้องอาเนยก็เป็นแม่ครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้เพิ่นอยู่เพิ่นกินแต่ละมื้อก็ ฝีมือแม่น้องอาเนยนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็แม่น้องอาเนยก็สิมาเฮ็ดเมนูลาบหมูพี่น้องเอ้ย ก็มาเป็นฝีมือแม่น้องอาเนยคือเก่าแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าสิแซ่บสิส่ำใดเนาะ แต่ว่าเฮ็ดมื้อก่อนน่ะเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า เฮาก็ผักแบบเป็นหมูบดพี่น้องเอ้ย <coughs> เขาเอิ้นหมูบดนั่นแหละเฮาบ่มีเครื่องบดเฮาก็ผ่าผักเอาเนาะ เอาผ้าพญายจอยพันเอาแล้วก็มันก็หมุนหมุนคือหมูบดนั่นแหละพี่น้อง เฮาก็มาขัวให้มันสุกก่อน วิธีทำลาบของแม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเนื้อหมูสดๆพี่น้องแต่ว่าเฮาขัวมันก็สุกแล้วแหละเนี่ยแต่ว่า กล่องเฮาก็เป็นสีแดงเนาะ <laughs> เนื้อหมูสดๆบ้านน้องเตะเอามาขายพี่น้องเอ้ย ปลาสนีซื้อมาเช้า เฮาก็สิอุให้มันสุกเฮาจังสิมาลาบเนาะ แม่น้องอเนยเป็นตากล้องเองพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาเบิ่งมาส้มนำกันบัดนี้สีมือแม่น้องอเนยสิเริ่มลาบแล้วพี่น้อง สิเริ่มแล้ว พวกหมูเขาก็ลายเติบแล้วพี่น้องบ่ได้น้อยได้ แม่น้องอเนยก็สิ ใส่ตัวได้ก่อนเนาะ ใส่พริกพี่น้องพริกอันนี้บ่อยากเผ็ดปานใดพี่น้องก็พริกแดงแบบเขาปลูกพริก3 เดือนนะพี่น้อง โอ้ยลืมเบิ่ง ตักไว้ให้น้องอาเนยก่อนจักหน่อย น้องอาเนยก็เริ่มลาบไปแล้วเนาะพี่น้อง ใส่พริกแล้วแล้วก็ใส่ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย มันเอาเนยให้รสจัดรสแซ่บไปเลยเนาะ ใส่น้ำปลาแดกลงพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยชูรสพี่น้องเอ้ยพี่น้องเนยเป็นตากล่องเองเนาะ พอ แล้วก็ตามด้วยมะนาวพี่น้องนี่มะนาวแม่น้องอาเนยปาดไว้เรียบร้อย พอก่อนมะนาวพี่น้อง เราก็สิมาคนมันเข้ากันเนาะ คือสีมือแม่น้องอาเนยแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเขาล่นเข้ากันเลยเป็นที่เรียบร้อย ตามลงคือหอมพี่น้องเอ้ยหอมลายแห่งแสบลายพี่น้อง หอมลายแสบลายได้พี่น้องเด้อ บ่อยากเผ็ดพี่น้องเอ้ย มันพริกอันนี้มันบ่เผ็ดพริก3 เดือน บ่คือบ่พริกพื้นบ้านเฮาได้เผ็ดพี่น้อง ก็สิ หมอก็สิเตียงโดดเด็ดโดดเด็ดนี่เด้อพี่น้องเพราะว่าแม่น้องอาเนยเป็นตากล้องเอง <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยเนาะ แม่น้องอาเนยก็เฮ็ดอยู่ครัวกินเนาะก็เลย ก็อยากถ่ายให้ป้าลุงดูว่าฝีมือแม่น้องอาเนยเฮ็ดแนวใดสะอาดบ่ เฮาก็เฮ็ดสะอาดพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองเนาะ ทำในเฮือนเฮานี่แหละเฮาก็ว่าสะอาดอยู่ แม่น้องอาเนยก็ได้ พี่น้องสีสัน ล้างมือกินข้าวเด้อสร้างเด้อ แล้วแล้ว ก็บอกสร้างล้างมือกินข้าวเนาะพี่น้อง เบิ่งแม่น้องอาเนยสิซิมให้ป้าลุงเบิ่งว่าแซ่บว่านัวส่ำใด แซ่บป้าลุง สุดยอดป้าลุงน่ากินน่ากิน ลาบหมูแม่น้องอาเนยวิธีพี่น้อง สิเป็นแบบนี้แหละวิธีลาบหมูแม่น้องอาเนยน่ะ ความแซ่บความนัวพี่น้องเอ้ย คือพริกมันน้องอาเนยสิโรยหนาเนาะ น้องเมนูแม่น้องอาเนยเนาะแม่น้องอาเนยเอาพริกกับกระเทียม พริกหั่นโรยหนาไปเลยเนาะเถื่อ ไม่ว่าผู้ใดมักกัดหรือว่าผู้ใดมักกินกระเทียมแบบ เผ็ดจูดจ้าดพี่น้องเอ้ย กินเลยแซ่บๆ
ว่าได้
กินกินเอากินข้าว
บ่งัดเปลี่ยนที่รถ
มันเห็ดบ่ได้
พอเนยก็ขึ้นมา
ตัวนั้นมันบ่หันบ่ได้ก็สิเฮ็ดได้เป็นขี่ได้คือเก่าบ่ได้
กินละลายบ่ตายจะได้มีแห้ง เฮ็ดเวียกบ่ได้ก็บ่ต้องเฮ็ด
เฮ้ย เรางัดติดรถให้ บ่ว่า
เป็นได้แซ่บจะบ่ แซ่บแล้วคงหิวเลยเนาะเลยเวลา
อ๋อครับละ
เนย
สบายดีพี่น้อง
เล
เนยเนย
ย
อาบน้ำเด้อหันเลยลูก
เวลากินข้าวแล้วกินแล้ว
สวัสดี
สวัสดีพี่น้อง
ลูกโดดก็มี
มาได้ไหม เนยมากินข้าวมา
กินข้าวไปลูก
เนยเนย นี่คือนอนมัดเลย
ไม่จืดจักเป็นไปยังเมื่อยบ่ลื่นนั่นใด
อืม
อากาศเปลี่ยนแปลง
แม่น
เดี๋ยวตั้งเอาท่านเดี๋ยว ที่หนาวยังไม่กิน
หนาวนี่เห็นยังกันเนี่ยจะมัด
รถพยาจอยมากเลยคนน่ะ
มันแดดเนี่ยเนาะ มันมัด
ทำอย่างเดียวมันว่า
กิโลดผักกาดก็ล่าเอาซะแน่
ยังบอลมันมัดอีกเถื่อบ่ มันเรียกเวลาอีก
นอนุย
ขับมันไม่นานละหนาวละ พอฮ้อนเราดูบ่ได้ใจจะขาด แล้วเบรก
ไปส่งหมูมัน คนบักที่ ใครวะ
ปะทะล้นกิโลดน้ำลัง
นู่นวะ
แม่น
อ้าว โอ้ยนู่นฟังเขา ไป
ผมมากินข้าวน้ำหมูพี่น้องเอ้ย ไม่อยากอยู่คนเดียว
แม่นกินโลดกินโลด <laughs> บ่เป็นหยังกินหลายๆจะได้มีแฮง
พุ่นนะ แล้วพุ่นนะครับท่านแล้ว
ไปลองเก็บ
นี่นะภาคบ้านนี่นะมองเจ้า
ลูกโดดก็มียุบกิน
ยังเบิดแหละ
แล้วพังนั่นนะ
อืม
เป็นหยังลูก
กิน
ไม่รู้
นั่งน้ำพอไป
ยังบอกว่าเธอแบบเอาจ้างมา
น้องอาเนยหิวนมไปน้องเอ้ยพออาเนย เอาน้องอาเนยไปกินนมก่อน <laughs> ให้เพิ่นนอนอยู่บ่อนแล้วเด้อ สั่งกินแล้วก็เมื่ออาบน้ำต่อได้เลยเนาะ
ติดหนี้เดี๋ยวติดหนี้เลย มันติดหนี้แล้วมันยาวเลยนะ
เมื่อแค่นี้พอได้บ้านก็นอนโหลด
มันจะติดมือหนึ่งมันจะติดเลยได้
มันจะหยาบได้
<laughs> อาบน้ำมาโลดอากาศหนาวแบบ
ต้มน้ำมาก็จะกระบัดนะ
แม่น
ต้มน้ำมันก็ บวกขังมันแข็งมันจะขาว
ไม่ต้องเอาสอกใส่
เออ
แม่นแม่น
ออกมาใหม่จากกระปั้นไหน
มันบ้านมันจะขาว
อืม
โต
นะ
อืม
หนาว อืม
เอาเชือกผูกเนี่ยพูดแล้ว
อืม
เชือกคือมันตายเนาะ
อืม หวานยามมะนาวนี่อาบน้ำแล้วเขาเอาแนวมาวีมันอยู่ได้บ่วะ
ไอ้ที่บอกครับหลุด
เล่นกันทั้งคนว่าได้เฮ้ยยังเฮิงว่าเขาบอกแหล่เขาแหล่เขา
เออ
อืม พอเย็นๆขึ้นมาคืนว้าย
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรมาน้องอาเนยกับสิอำลาพาจากพี่
แล่นเขาซี่แล้ว
ได้แล้วมึงเนาะ
น้องคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง
จะได้อดได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยได้เพียงเด้อสบายดี
ไว้อดได้ก็มัน ก็มัดบ่โลดนะ
สวัสดีพี่น้อง
เด้อกินให้อิ่มเด้อ